ครับนี่ผมก็คือ น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ อยู่ในเขตอุทยาน ของน้ำตกคลองลาน เข้ามาก็จะเจอจุด คัดกรองก่อนก็จะ มีเจ้าหน้าที่เก็บบัตรนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวามือนี่เป็นบริการจุดนักท่องเที่ยว ของคลองน้ำไหล วันนี้ก็จะมา รีวิวลานกางเต็นท์ของน้ำตกคลองน้ำไหล ก็เยอะมากนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดี มีสอง ห้องน้ำนะ ผมเคยมา2 ครั้งแล้วครับ คือครั้งนี้ครั้งที่2ครั้งแรกติดใจปีที่แล้ว ลานกางเต็นท์ก็จะประมาณนี้ สวยงาม อันนี้บังเอิญผมกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เห็นไกลๆนั่นคือเต็นท์ผม เดี๋ยวรีวิวเต็นท์ให้ดูคร่าวๆ นั่นกลุ่ม มาเที่ยวกัน6 คนวันนี้ จะมีพ่อตาแม่ยายแล้วก็ แฟน น้าสาวกับน้าเขย กำลังกินข้าวกันอยู่
แล้วก็มากินอะไร
อร่อยไหมเอ๋
อร่อยอร่อย
ประมาณนี้วันนี้มียำ ปลาทอดผัดผัก
กับข้าวหลักร้อยวิวหลักล้าน
กับข้าวหลักร้อยนี่วิวหลักล้านครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก อ๋อดูเต็นท์ก่อน รีวิวเต็นท์ เต็นท์ก็ง่ายๆครับเต็นท์นี้2 คน ซื้อจากดีเทคลอน อันนี้กางไว้แต่ไม่ได้ใช้ ไปค่ำๆค่อยปาร์ตี้อีกทีนะ นี่รีวิวเต็นท์ผมนะครับ เอาประมาณนี้จะใหญ่นิดนึง ห้องโถงห้องโถง อันนี้จะเป็นห้องนอนเปิดห้องนอนให้ดูก่อน ก็จะประมาณนี้ครับ มืดนิดนึงไม่ได้เปิดไฟ เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ บางตานิดนึงนะค่ำๆน่าจะเยอะ เพราะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้เสาร์อาทิตย์ น้ำตกก็สวยน้ำก็ใสน่าเล่นอยู่ ตกก็สวย แต่ว่าน้ำตกคลองลานจะสวยกว่านี้ครับ ถ้าใครยังไม่เคยมา อันนี้เป็นจุดรองของน้ำตกคลองลาน ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ